ในโลกการเงินเนี่ยนะ มีตำนานอยู่เยอะมากเลยครับ แต่จะมีสักกี่คนกันที่มีสถิติที่มันแบบ โอ้โห น่าทึ่งจนแทบไม่น่าเชื่อได้ เท่ากับชายคนนี้ Stanley DRUCKENMILLER และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเขากัน ว่าทำไมนักลงทุนคนนี้ถึงได้ชื่อว่าคนที่ไม่เคยแพ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับ ที่เขาทำได้ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีเต็มๆ ที่บริหารกองทุนที่ชื่อว่า Duquesne Capital ย้ำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เป็นเวลา สาม ทศวรรษ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ในโลกของการลงทุน แต่ที่มันพีคกว่านั้น ที่มันแบบเหลือเชื่อกว่าผลตอบแทนอีกก็คือตัวเลขนี้ครับศูนย์ใช่แล้วครับศูนย์นี่คือจำนวนปีที่พอร์ตของเขาติดลบ ตลอด สามสิบ ปีที่ว่ามาเนี่ย คือไม่เคยขาดทุนเลยสักปีเดียว เป็นไปได้ยังไง คำถามตัวโตๆเลยก็คือ เฮ้ย ในทางสถิติมันเป็นไปได้ยังไงกัน คือการทำกำไรเยอะๆเนี่ย มันก็ต้องมากับความเสี่ยงสูงใช่ไหมครับ แต่นี่คือทั้งกำไรมหาศาล แถมไม่เคยขาดทุนเลย มันเหมือนขัดกับกฎพื้นฐานทุกอย่างเลยนะ เอาล่ะครับ นี่แหละคือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละกุญแจดอกแรกเลยนะที่จะไขปริศนานี้ได้ มันย้อนกลับไปในช่วงที่เขาทำงานกับอีกหนึ่งตำนาน ก็คือGEORGE SOROS ที่ Quantum Fund นั่นเองครับ ช่วงเวลานี้แหละ ที่เขาบอกว่าเหมือนเป็นการติดอาวุธให้กับ DRUCKENMILLER เลย หล่อหลอมสัญชาตญาณนักฆ่าของเขาขึ้นมา เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยนะ ก็คือการเทรดครั้งประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เรารู้จักกันในชื่อ Black Wednesday ตอนนั้น DRUCKENMILLER มองขาดเลยครับว่าค่าเงินปอนด์ของอังกฤษเนี่ยมันแข็งค่าเกินจริงไปมาก แล้วก็อยู่ในจุดที่เปราะบางสุดๆ พอเขาเห็นโอกาสแบบนั้นน่ะแล้วก็มั่นใจสุดๆ เขาเดินไปหาซอรอสเลยครับ แล้วก็ยื่นข้อเสนอที่บอกเลยว่าโคตรบ้า เขาเสนอให้ทุ่มเงินน่ะทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ของกองทุน เพื่อ short ค่าเงินปอนด์คือเดิมพันว่ามันจะร่วงแน่ๆ แล้วคิดว่าซอรอสทำยังไงครับ เห็นด้วย ไม่เลย ตรงกันข้ามเลยครับ เขาบอกว่าไอเดียของ DRUCKENMILLER เนี่ยมันเป็นการบริหารเงินที่ไร้สาระที่สุด เท่าที่เขาเคยได้ยินมาเลยโหโห โดนไปหนึ่งดอก แต่นี่แหละครับคือจุดพีคโซรอสไม่ได้ห้ามนะ แต่กลับท้ากลับไปอีก เขาบอกว่าถ้ามั่นใจขนาดนั้นทำไมถึงกล้าลงแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละ โอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ยี่สิบ ปีมีหนึ่งเดียว เราต้องทุ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยสิ เห็นภาพเลยไหมครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ DRUCKENMILLER ได้จาก Soros ในวันนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องการวิเคราะห์ตลาด แต่เป็นเรื่องของ position sizing หรือขนาดของการลงทุน คือ Soros สอนให้เขารู้ว่า แค่วิเคราะห์ถูกน่ะมันไม่พอ แต่มันสำคัญที่ว่า ตอนที่ถูกคุณทำเงินได้มากแค่ไหนต่างหาก คือถ้าเจอโอกาสที่ใช่ ต้องกล้าเป็นหมู ต้องกล้าทุ่มให้สุดตัวไปเลย โอเค นั่นคือบทเรียนจากชัยชนะครั้งใหญ่ แต่บทเรียนที่สำคัญไม่แพ้กัน เผลอๆอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำ มันมาจากความผิดพลาดครั้งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา เป็นบทเรียนราคาแพงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ ในช่วงฟองสบู่ .com ที่สอนเรื่องวินัยให้กับเขาแบบ ลืมไม่ลงเลย ช่วงนั้นชีวิตของเขาเหมือนรถไฟเหาะเลยครับ คือตอนต้นปี เก้าสิบเก้า เนี่ยเขาเก่งมากนะ มองออกว่าหุ้น tech มันแพงเกินไปแล้ว ก็เลย short สวนตลาดไป แต่ตลาดมันดันขึ้นต่อไง เขาก็ขาดทุน จนสุดท้ายทนไม่ไหว แพ้ให้กับอารมณ์ที่เรียกว่า FOMO หรือกลัวตกรถ เลยกลับเข้าไปซื้อตาม ทีนี้พอถึงต้นปี สองพัน สัญชาตญาณเขากลับมา บอกว่าตลาดมันบ้าไปแล้ว เขาเลยขายทิ้งหมดเลย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ถูกโผงเลยนะ แต่แต่แค่ไม่กี่เดือนต่อมา เขาทนเห็นคนอื่นรวยไม่ไหวครับ อารมณ์มันพาไปอีกแล้ว เขากระโดดกลับเข้าไปซื้ออีกรอบ ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่ายอดดอยของจริง แล้วผลมันเป็นยังไงล่ะครับ ก็ขาดทุนไปสิครับ สามพัน ล้านดอลลาร์ ในเวลาแค่ หก สัปดาห์ เป็นความผิดพลาดที่หนักหนามาก จนทำให้เขาต้องตัดสินใจลาออกจาก Quantum Fund เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือตอนที่มีคนถามเขาว่าได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ เขาตอบว่าผมไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลยนะ เพราะเรื่องพวกนี้ผมรู้อยู่แล้ว โหคำตอบนี้มันลึกซึ้งมากนะ มันคือการยอมรับว่าเขาไม่ได้แพ้เพราะวิเคราะห์ผิด แต่เขาแพ้กับอารมณ์ของตัวเอง แพ้กับวินัยที่พังทลายลง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือใจของตัวเองนี่แหละ และนี่แหละครับ พอเราเอาสองเรื่องนี้มาต่อกัน ทั้งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กับความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดที่สุด มันก็หลอมรวมกันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า รหัสของ DRUCKENMILLER เป็นปรัชญาการลงทุนที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานอย่างทุกวันนี้ รหัสของเขามีหลักๆอยู่ สี่ ข้อครับ ข้อแรกเลยต้องเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเสมอ เขาเชื่อว่าตัวขับเคลื่อนตลาดจริงๆน่ะไม่ใช่กำไรบริษัท แต่เป็นสภาพคล่องที่ธนาคารกลางอัดฉีดเข้ามา ข้อ สอง ต้องรู้จักรอ อดทนให้เป็น เพราะโอกาสที่มันจะใช่จริงๆน่ะ ปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น ข้อ สาม พอโอกาสนั้นมาถึงปุ๊บ ต้องกล้าทุ่ม ต้องกล้าเดิมพันหนักๆ ใช้คำว่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว แล้วก็เฝ้าตะกร้าใบนั้นให้ดี และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือการรักษาเงินต้น ต้องเด็ดขาด ต้องกล้าตัดขาดทุนให้เร็วที่สุด เห็นว่าหัวใจของปรัชญาเขา มันคือความขัดแย้งที่น่าสนใจมากนะ คือด้านหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนที่กลัวความเสี่ยงแบบสุดๆ การรักษาเงินต้นคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง แต่อีกด้านหนึ่ง เขากลับเป็นคนที่ดุดันแบบสุดขั้ว คือมันเหมือนกับว่าไอ้ความที่เขากลัวจะเสียเงินมากๆนี่แหละ มันกลับทำให้เขามีความมั่นใจที่จะจู่โจมจุดตายหรือ go for the jugular ได้อย่างเต็มที่เมื่อโอกาสมันมาถึงจริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจสไตล์ของเขามากขึ้นไปอีก เราลองมาเปรียบเทียบกับนักลงทุนระดับตำนานอีกคนดีกว่า ซึ่งมีแนวทางที่เรียกได้ว่าอยู่คนละขั้วกันเลย นั่นก็คือเรย์ ดาลิโอ ถ้าเราเปรียบ DRUCKENMILLER เป็นเหมือนนักล่านะครับ เป็นสิงโตที่หมอบรอจังหวะอย่างใจเย็นเพื่อเข้าจู่โจมเหยื่อ ดาริโอก็จะเป็นเหมือน all weather นะครับ คือเป็นยานพาหนะที่ออกแบบมาอย่างดีให้วิ่งได้ในทุกสภาพอากาศ ปรัชญาของ DRUCKENMILLER คือการกระจุกตัว เพื่อตีโฮมรันครั้งใหญ่ ส่วนของดาริโอคือการกระจายความเสี่ยง เพื่อผลตอบแทนที่เรียบๆสม่ำเสมอสำหรับ DRUCKENMILLER ความเสี่ยงคือการที่เราคิดผิดก็ต้องรีบตัดขาดทุน แต่สำหรับดาริโอความเสี่ยงคือ correlation คือการที่สินทรัพย์หลาย ๆ ตัวมันดันวิ่งไปทางเดียวกัน ก็เลยต้องหาสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกันมาถ่วงดุล คนละเรื่องกันเลยเห็นไหมครับ และถ้าจะให้สรุปปรัชญาทั้งหมดของเขาด้วยประโยคเดียว ก็คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าคำพูดนี้อีกแล้วครับ เขาบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะถูกหรือผิด สิ่งที่สำคัญจริง ๆ คือ ตอนที่คุณถูกเนี่ยคุณทำเงินได้มากแค่ไหน และตอนที่คุณผิดเนี่ยคุณเสียเงินไปเท่าไหร่ โอ้โห นี่คือแก่นของทุกอย่างเลย ในวันที่เราเจอโอกาสที่มั่นใจที่สุดในชีวิต ทางเลือกที่ดีกว่าคืออะไร ระหว่างการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งเพื่อป้องกันตัวเอง หรือการชักอาวุธที่ทรงพลังที่สุดออกมา แล้วเข้าโจมตีอย่างเต็มกำลัง ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่สุดในอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือบทเรียนจากวิกฤตปี สองพันแปด ครับ เรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเทรดที่ยอดเยี่ยมนะ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่เขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของตัวเอง คือลองนึกภาพตามนะครับ เขาเห็นภาพชัดเจนเลยตั้งแต่ปี สองพันห้า ว่าฟองสบู่อสังหาเนี่ยมันรอวันแตกอยู่แน่ๆ แต่ปัญหาก็คือมันยังไม่แตกครับ ปี สองพันหก กลายเป็นปีที่น่าหงุดหงิดสุดๆ เพราะเขาเริ่ม short ตลาดเร็วเกินไป ผลตอบแทนได้แค่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่คนอื่นเขาทำกัน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์คิดดูสิครับว่ามันกดดันขนาดไหน ที่ต้องทนเห็นผลงานตัวเองแย่ ทั้งๆที่ลึกๆ แล้วมั่นใจว่าเรามองเกมขาด ภาพนี้มันคือการเปรียบเทียบที่ชัดเจนสุดๆ เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันแปด เนี่ย มันคือผลพวงโดยตรงจากบทเรียนราคาแพงในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตอนฟองสบู่ .com ตอนนั้นน่ะเขาแพ้กับอารมณ์ แพ้กับ FOMO จนขาดทุนยับเยิน แต่พอมาถึงวิกฤตอสังหา เขาไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ เขาเรียนรู้ที่จะอดทน ที่จะเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ของตัวเองอย่างแน่วแน่ และผลลัพธ์ที่ได้ ก็อย่างที่เห็นครับ กลายเป็นการเทรดระดับตำนานไปเลย แล้วทีนี้หลังจากการเทรดครั้งประวัติศาสตร์ในปี สองพันแปด หลังจากที่อยู่บนจุดสูงสุดของความสำเร็จ เขากลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับ สิ่งที่ช็อกคนทั้งวงการ นั่นก็คือการตัดสินใจปิดกองทุนของตัวเอง คำถามคือทำไมล่ะครับ ทำไมคนที่เป็นตำนานที่กำลังอยู่บนจุดสูงสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงเลือกที่จะวางมือ เลือกที่จะเดินจากไป มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบมันอยู่ในคำพูดของเขาเองเลยครับ เขาบอกว่า ภาระทางจิตใจและความเครียดเรื้อรังจากการต้องรักษาสถิติผลงานอันยอดเยี่ยมที่สมบูรณ์แบบ คือพูดง่ายๆว่าความกดดันจากการต้องเป็นที่หนึ่งตลอดเวลา มันหนักหนาเกินไปแล้วครับ มันเริ่มกัดกินตัวเขาจากข้างใน เพราะฉะนั้นการปิดกองทุนครั้งนี้ ถ้ามองให้ดีๆ มันไม่ใช่ความล้มเหลวเลยนะครับ แต่มันอาจจะเป็นการเทรดที่ฉลาดที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ได้ เขาเหมือนกับกำลังขายอาชีพที่เต็มไปด้วยความกดดัน เพื่อซื้ออิสรภาพและความสบายใจกลับคืนมา เขากำลังรักษาเงินทุนที่สำคัญยิ่งกว่าเงินทอง นั่นก็คือเงินทุนทางใจ หรือสุขภาพจิตของเขาเอง แล้วทุกวันนี้ล่ะ หลังจากที่เขาปิดกองทุนไปแล้ว เขากำลังทำอะไรอยู่ ก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนมาบริหารเงินของครอบครัวตัวเอง หรือที่เรียกว่า Family Office เรามาดูกันดีกว่าว่าปรัชญาการลงทุนของเขายังคงเฉียบคมเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โห นี่แหละครับปรัชญาของเขาที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมั่นใจต้องเดิมพันให้หนัก ดูการกระจุกตัวของพอร์ตสิครับ หุ้นแค่ สิบ ตัวแรก กินพื้นที่ไปแล้วเกินครึ่งพอร์ต นี่คือการเดิมพันแบบไม่เผื่อใจเลยจริง ๆ แล้วเขาเดิมพันกับอะไรอยู่ล่ะตอนนี้ ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับ จะเห็นเลยว่าเขาเทน้ำหนักไปที่กลุ่ม Healthcare กับ Biotech แบบเต็ม ๆ เลย สาม ตัวแรกที่เห็นเนี่ยรวมกันก็เกือบเกือบหนึ่งใน สี่ ของพอร์ตแล้ว นี่มันคือความเชื่อมั่นแบบสุดตัวจริง ๆ ครับ เรื่องการเทรดหุ้น เอ ไอ ของเขานี่ก็เป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมาก ๆ เลยครับ คือเขาเห็นเทรนด์ก่อนใคร สังเกตว่าวิศวกรเก่ง ๆ ย้ายจากคริปโตไปทำ เอ ไอ กันหมด เขาก็เลยอัด NVIDIA หนัก ๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พอมันพีคมาก ๆ ราคามันสูงเกินไปแล้วในมุมมองของเขา เขาก็ขายทิ้งเกลี้ยงเลยครับ ไม่มีความเสียดาย แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นไปหมุนหาโอกาสใหม่ใน Microsoft แทน นี่แหละครับคือความยืดหยุ่นและการตัดสินใจที่ไร้อารมณ์โดยแท้จริง มุมมองของเขาที่มีต่อ เอ ไอ ก็น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าตอนนี้อาจจะดู hype เกินจริงไปหน่อย แต่ในระยะยาวแล้วยังถูกประเมินต่ำไปเยอะ มันเหมือนกับอินเทอร์เน็ตตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยครับ คือเทรนด์มันมาแน่ ๆ แต่ถ้าเข้าไปผิดจังหวะ ซื้อตอนที่ราคามันแพงสุดๆ ก็เจ๊งได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าระยะยาวเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนโลกก็ตาม เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปกันว่า มรดกทางความคิด หรือบทเรียนที่ไร้กาลเวลาที่เราได้จากชีวิตการลงทุนของชายคนนี้คืออะไร ถ้าจะให้สรุปเป็นกฎเหล็กของ DRUCKENMILLER ก็น่าจะมีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกคือความเชื่อมั่น คือเมื่อใช่ต้องกล้าลงเงินก้อนโต ข้อ สอง คือความถ่อมตนและความยืดหยุ่นครับ คือพร้อมที่จะยอมรับว่าคิดผิดและเปลี่ยนใจได้ทันที ข้อ สาม คือเรื่องของ asymmetry หรือความไม่สมมาตร คือโฟกัสว่าตอนถูกได้เท่าไหร่ ตอนผิดเสียเท่าไหร่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือความหลงใหลครับ เพราะสำหรับเขาแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการเสพติดเกมนี้อย่างแท้จริง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดที่เป็นเหมือนหัวใจของปรัชญาทั้งหมดของเขาเลยครับ เขาบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะถูกหรือผิด สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณทำเงินได้เท่าไหร่เมื่อคุณถูก และคุณเสียเงินไปเท่าไหร่เมื่อคุณผิด